ามข้อที่หกสิบห้า สัปปุริสธรรมเจ็ดธัมมัญญูสูตร การประมาณธรรมของสัตบุรุษคนที่มีความเห็นถูกต้องนะ ธัมมัญญูเป็นผู้รู้ธรรม รู้ธรรมก็คือรู้เหตุและผลทำเหตุนี้เกิดประโยชน์ทำเหตุนี้เกิดโทษ ทำเหตุนี้เกิดพ้นทุกข์ทำเหตุนี้เพิ่มทุกข์นี่รู้ธรรม รู้ปฏิจจสมุปบาทอัตถัญญู นะอัตถัญญุตานะอัตถัญญูเนี่ยเป็นผู้รู้สาระประโยชน์ ว่าคราวนั้นนะเราจะทำให้เกิดสาระประโยชน์อะไรเหตุปัจจัยนั้นเราจะทำเรื่องนี้เพื่อสาระประโยชน์อะไรเนี่ยเจาะมาเป็นเรื่องๆไปในคราวนั้น อัตตัญญูเป็นผู้รู้ตน นะรู้ว่าตอนนี้เรา พ้นจากกิเลสอะไรแล้วตอนนี้เรายังเหลือกิเลสอะไรอยู่ก็ต้องรู้ตน นะอัตตาเนี่ยรู้ตนรู้อัตตาของตน นะ แล้วก็รู้ว่าตนมีความสามารถอย่างไรมีบารมีแค่ไหนมีความสามารถแค่ไหนอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยผู้คนยอมรับเราแค่ไหนอย่างไรผู้คนหมู่ไหนยอมรับเราแค่ไหนอย่างไรนี่รู้ตน รู้บารมีของตนรู้องค์ประกอบของตน รู้ว่าเราถนัดเรื่องอะไรไม่ถนัดเรื่องอะไรเรารู้ตนอันนี้เป็นผู้อัตตัญญูเนี่ยเป็นรู้ตนว่าองค์ประกอบของเราชีวิตของเรานี่มัน มีความสามารถแค่ไหนอย่างไรมีข้อดีข้อด้อยอย่างไร นะลดกิเลสได้แค่ไหนแล้วอะไรยังลดไม่ได้นี่รู้ตน มัตตัญญูเป็นผู้รู้ประมาณมัตตัญญุตาที่อาจารย์อธิบายไปเมื่อกี้นี่แหละ ประมาณนี่อ่านอาการได้ออกการประมาณต้องอ่านในจิตในกายนะ อ่านเหตุการณ์ เป็นผู้เล็งดูเหตุการณ์ว่าเออเนี่ยประมาณเนี่ยมันจะดูอะไรบ้างดูเหตุการณ์ดูร่างกายดูจิตใจไปพร้อมกัน เวลาเราประมาณเนี่ยดูแค่นี้ เหตุการณ์ร่างกายจิตใจ เหตุการณ์นี่เราทำอันนี้ไปแล้วมันมันเป็นไงเหตุการณ์เนี่ยมันติดขัดเหตุการณ์มันติดขัดหรือเปล่าเหตุการณ์มัน นะการงานหรือว่าเหตุการณ์เอาแต่ทำไปแล้วเส้นทางโปร่งโล่ง หรือติดขัดบ้างแต่ยังลุยไปได้เออมันเกิดสภาพดีๆดีๆขึ้นอันนี้ทำไปเลยทำไปเลย นะแต่ถ้าดูแล้วโอ้โหเหตุการณ์ก็ปิดกั้นเกินฝืดฝืนเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกินเสี่ยงเกินปัญหามากเกินนี่มาตลีเทพเทวทูตมาเตือนแล้วส่งเทวทูตมาเตือนแล้วอย่างนี้เหตุการณ์อย่างนี้เฮ้ย มันกันไว้หมดเลยอ่ะไม่ให้ทำอ่ะ กันไว้ปึ๊กปักปึ๊กปักหรือไม่ก็สร้างปัญหาไว้เสียบไว้แทงไว้ไม่ให้ทำไม่ให้ไปกวนอยู่มันเหมือนอะไรสักอย่างมันเหมือนอะไรจะขย่ำขย่ำสักอย่างอ๋อว่าทำอะไรจะกวนเนอะมันคล้ายๆอย่างนั้นน่ะ มันจะมีข้อมูลที่มันลืมล่ำลืมล่ำลืมล่ำอยู่เราจะเห็นเยอะ อะไรที่มันจะ ทำเป็นสร้างปัญหาไว้ปิดกั้นไว้สร้างปัญหาไว้หรือมันเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงมันมีอะไรที่มันสยองสยองเสี่ยงเสี่ยงอยู่ เราก็ต้องดูว่าเฮ้ยอันนี้เสี่ยงไป อย่างนี้เป็นต้นพระเจ้าไม่ประมาทแบบนี้ไม่เอาต้องถอยอย่าประมาทเด็ดขาดเจอแบบนี้ต้องถอยเฮ้ยยังไม่ใช่เวลานี่เหตุการณ์นะถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างมันใช่เหตุการณ์หรือยังถ้ามันใช่มันก็องค์ประกอบจะลงตัวสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็หนุนโอ้นี่นี่ก็เสริมหนุนเส้นทางโปร่งโล่งหรือติดขัดบ้างแต่ก็ยังลุยไปได้โอ้ลุยไปได้เอออันนี้ก็เสริมหนุนกันตึกตักตึกตักตึกตักมันมีสิ่งเสริมหนุนอยู่เราจะเห็นสิ่งเสริมหนุนอยู่ แต่ถ้ามันไม่ใช่นะโอ้โหมีแต่สิ่งขัดขวาง อันนี้ขัดขวางขัดขวางขัดขวาง นะขัดขวางสร้างปัญหาอุปสรรคมาขัดขวางอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว น่ารู้ว่าเสี่ยงเสี่ยงมันเสี่ยงเกินเรารู้แล้วโอ้ทำไปเสี่ยงไม่คุ้มมันได้ไม่คุ้มเสียเสี่ยง อย่างนี้เป็นต้น ลักษณะอย่างเงี้ย ต้องอ่าน นี่คือ มัตตัญญุตาในเรื่องเหตุการณ์ด้านร่างกายก็เหมือนกันเออทำอันนี้แล้วสบายเออเอาเข้าไปเอ๊ะทำอันนี้แล้วไม่สบายไม่เอา น่าอย่างนี้เป็นต้นหรืออันนี้มันจะดีหรือไม่ดีเนาะอะไรเงี้ยร่างกายก็เหมือนกันนะเอ๊ะดีหรือไม่ดีเนาะทำไปนี่ก็เอ๊ะจะดีหรือไม่ดี น่าอย่างนี้เป็นต้นมันถ้ามันมั่นใจเออทำอันนี้น่าจะดีก็ทำไปเอ๊ะทำไปแล้วชักไม่ดีรีบหยุดแววไว น่าหรือแม้แต่การประมาณเหตุการณ์นี่แหละมันจะมีผลถึงร่างกายเราเอ๊ะร่างกายไม่ค่อยสบายนะเราไปทำงานนี้ นะทำงานนี้ทำประมาณเหตุการณ์นี้แล้วร่างกายมันไม่ค่อยสบายอันนี้ก็เหมือนกันนะร่างกายไม่ค่อยสบายเนี่ยแปลว่ามัน เอ๊ะทำไปแล้วยิ่งไม่ค่อยสบายมันบื้อๆมันแย่ไปเรื่อยเลยเนี่ยอันนี้แปลว่ามันไม่ถูกกันนะเวลานั้นจริงๆเนี่ยสิ่งไหนที่มันไม่เหมาะไม่ควรเนี่ยเวลาเราไปทำแล้วมันก็จะไม่ค่อยสบายเหมือนกันเรามีฉันทะที่จะทำนะยินดีที่จะทำนะแต่ว่ามัน โอ้โหกายมันจะไม่ค่อยสบายเขาจะออกมาทางเหตุการณ์ด้วยออกมาทางร่างกายด้วยและที่สำคัญอ่านมาถึงใจใจมันจะไม่ค่อยสบาย ทำอะไรก็ตามที่เหตุการณ์ก็มันไม่ค่อยสบายอสปายะมันไม่สบาย มันไม่เหมาะควร ถ้าอสปายะเหตุการณ์ก็ไม่เหมาะควร โอ้ร่างกายก็ไม่เหมาะควรทำไปแล้วมันเอ๊ะมันมันจะรู้นะมันไม่เหมาะไม่ควรที่จะทำอันนี้มันจะไม่ค่อยสดชื่นหรอกจิตใจก็ไม่ค่อยสบายไปทำแล้วมัน ไม่ค่อยสบายไม่ค่อยสบายใจที่จะไปทำอันนี้ มันจะมีตัวกวนๆอยู่ในใจ มันจะมีความรู้สึกเอออยากทำนะทำแล้วจะดีนะแต่มัน ไม่พร้อมองค์ประกอบไม่ได้หรือบางทียังมีงานอื่นที่มันเร่งกว่า เออมันมีงานอื่นที่สำคัญกว่าจะรู้นะในใจเราจะอ่านงานอื่นมันสำคัญกว่าอย่างนี้เป็นต้น เอ๊ะอันนี้มันยังไม่สำคัญเท่าไหร่งานอื่นที่สำคัญเรากลับไม่ทำเรากลับไปทำไอ้ที่มันไม่สำคัญเนี่ยมันจะมีตัวกวนอยู่ในใจเราอยู่ ลักษณะอย่างนี้ เอออาจารย์ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ มันยากยากเนาะ แต่ฟังพอเข้าใจไหม อ่าเข้าใจดีแล้วนั่นน่ะฝึกอ่านอาการนั้นเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่นี่ใจมันจะไม่สบายกายมันจะไม่สบายเหตุการณ์มันก็จะไม่สบายจำไว้นะ เป็นผู้ทำความสบายแก่ตนที่พระพุทธเจ้าตรัสนั่นแหละนี่แหละจะดูแลสุขภาพใจก็อันเดียวกับสุขภาพกายก็อันเดียวกับสุขภาพเหตุการณ์ ใจก็ไม่ค่อยสบายใจทำอันนี้ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ ยังมีห่วงห่วงไงไม่รู้ นะมีความเสี่ยงเสี่ยง ใจก็ไม่สบายกายก็ไม่สบายเหตุการณ์ก็ไม่สบาย แต่ถ้ามันถูกกันปุ๊บเป็นไงโอ้ใจมันก็สบายกายมันก็สบายเหตุการณ์มันก็สบายหรือติดขัดบ้างแต่ยังลุยไปได้นั่นแหละใช่เลย อันนี้ต้องแววไวที่จะอ่านอาการนี้คนจะแววไวในการ อ่านอาการนี้ได้กินวันละมื้อฝึกกินวันละมื้อแล้วจะแววไวในการอ่านอาการนี้ จะเก่ง ถ้ากินสองมื้อจะเก่งลองลงไป เก่งเหมือนกันลองลงไปจริงๆก็ไม่เก่งนั่นแหละ ก็ไม่เก่งนั่นแหละเริ่มไม่เก่งแล้วกินสองมื้อนี่เริ่มไม่เก่งแล้วกินสามมื้อนี่ยังไม่เก่งเข้าไปใหญ่เลยยังไม่ค่อยจะโอ้ยโอ้ยอ่านอะไรก็ไม่ค่อยออกอ่านใจก็ไม่ค่อยออกอ่านกายก็ไม่ค่อยออกอ่านเหตุการณ์ก็ไม่ค่อยออกยิ่งกินจุบจิบจุบจิบจุบจิบด้วยยิ่งแล้วเลยนะกินสี่ห้ามื้อเข้าไปด้วยอีกแล้วเข้าไปใหญ่เลยไอ้พวกนี้อ่านอะไรไม่ค่อยเก่งหรอกอันนี้นะโอ้ยอ่านไม่ค่อยเก่งหรอกอ่านอาการไม่ค่อยเก่งหรอก นอกจากอ่านไม่เก่งแล้วเป็นไงเรื่องร้ายจะโหมกระหน่ำ ไอ้ความทุกข์ใจความทุกข์กายเรื่องร้ายมันจะโหมกระหน่ำไอ้ทุกข์ใจมันกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากนี่ก็เยอะทุกข์กายก็เดี๋ยวก็ไม่สบายอย่างงู้นอย่างนี้ ทุกข์จากเหตุการณ์กับเหตุการณ์ไม่ดีก็กวนอย่างนั้นนะไอ้เราอยากให้เกิดเหตุการณ์ดีอย่างงู้นอย่างนี้ก็ไม่ค่อยเกิดหรอกเกิดอะไรก็ไม่รู้เหตุการณ์ร้ายๆเราไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ก็ได้เชียว เคยไหม ไม่อยากได้เหตุการณ์ร้ายแต่ได้เอาได้เอานะเคยไหมนั่นนะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ กวนอย่างนั้นแหละกวนอย่างนั้นแหละพอเจอพวกนี้เข้าเป็นไงใจหวั่นไหวหวั่นไหวเลยนะไม่ค่อยนิ่งใจก็หวั่นไหว หวั่นไหวสั่นไหวสั่นไหว นะมันจะกลัวกังวลหวั่นไหวมันเป็นอย่างนั้น จะไม่กล้ากล้าอาถรรพ์แต่ถ้ากินวันละมื้อเนี่ยโหมันจะไม่หวั่นไหว นะกินวันละมื้อเนี่ย นะจิตใจก็ดีนะร่างกายก็ดีมันปรับได้ง่าย เหตุการณ์ก็ดีปรับได้ง่ายการงานเหตุการณ์ต่างๆปรับได้ง่ายดีแม้มีเรื่องร้ายเข้ามามันจะไม่สั่นไหว จิตนิ่งสงบเลยไม่ได้หวั่นไหว เป็นไงเป็นกันเราดูแล้วศีลบริสุทธิ์หมดเลยสมบูรณ์แบบโอ้เป็นวิบากเก่าเท่านั้นนะเวลามีเรื่องร้ายเข้ามาตรวจสอบได้เลยตรวจสอบอันที่สี่ก็อันที่สี่และอันที่ห้าแล้วนะ คุณสมบัติมีอยู่ห้าอย่างที่ไล่ๆไปเมื่อกี้เนี่ยเป็นอันที่ห้ามั้งแต่เป็นการตรวจสอบอันที่สี่ปัญหาถ้ามันเรื่องร้ายเข้ามาเนี่ยเราตรวจสอบแล้วปัจจุบันไม่มีกิเลสอะไรเลยกินข้าววันละมื้อดีทุกอย่างทำได้ดีมีเรื่องร้ายเข้ามาเป็นไงเฮ้ยอดีตเท่านั้นเข้ามาได้น้อยด้วยมีดีดันออกไปด้วยอดีตเท่านั้นที่พลาดทำมานะ แก้ได้ก็แก้นะแก้ไม่ได้ก็กล้ารับกล้าให้หมดไปยินดีรับยินดีให้หมดไปเลยจบเลยมันจะไม่สั่นไหว นี่คือสัจจะอย่างนี้ นอกนั้นหวั่นไหว ศีลไม่สมบูรณ์หวั่นไหว นั่นนี่คือ มัตตัญญุตาเป็นผู้รู้ประมาณเนี่ยจะรู้ประมาณ นะในทุกเรื่องจะประมาณได้พอดีมากแม้แต่กินอาหารนี่ก็จะประมาณได้ถูกว่าจะกินแค่ไหนพอดีจะกินอะไร ลำดับอย่างไรกินแค่ไหนรู้รู้ประมาณแล้วก็กินโอ้ดี นะบางทีจะนั่งดูอาหารเนี่ยจะยังรู้เลยเอออะไรจะถูกกันไม่ถูกกันเนี่ยบางทีแค่นั่งดูก็รู้เอออันนี้น่าจะถูกกันอันนี้น่าจะไม่ถูกกันก็ทดลองดูก็ได้ทีนี้ทดลองดูเป็นไปตามนั้นไหมถ้าไม่เป็นไปตามนั้นก็ทดลองกันใหม่ดูเอออันนี้เป็นไงถูกกันไหมทดลองได้เลยแล้วจะรู้เร็ว ถูกกันก็สบายไม่ถูกกันก็ไม่สบายเท่านั้นเองนะ ถูกกันบางทีมันจะมีโอชะด้วยนะเออรสดีนะนะเวลาล้างกิเลสได้เนี่ยอร่อยกว่า อร่อยกว่าล้างกิเลสไม่ได้อีกอาจารย์จะบอกให้ใครล้างกิเลสได้ล้างความอร่อยให้ได้มันจะอร่อยกว่ากินอร่อยอีก จริงๆล้างความอร่อยให้ได้ล้างความอยากในความอร่อยให้ได้ไม่ต้องอยาก อะไรที่อยากกินไม่ต้องกินให้ได้กล้าที่จะไม่เสพไม่กินให้ได้ จากนั้นนะกินอะไรอร่อยไปหมดนะที่มันถูกกันกับเราโอ้ถูกกันปุ๊บมันจะรสดีทันทีจริงๆเดี๋ยวนี้เนี่ยอะไรที่ถูกกันกับอาจารย์จะรสชาติดีทันทีเลย <laughs> เออจริงๆโอ้อันนี้ถูกกันในรสชาติดีสดชื่นมีชีวิตชีวาเลยเอออันนี้ไม่ถูกกันเรารู้เลย รสชาติไม่ค่อยดีครับสำหรับเราแตะปุ๊บเออมัน มีแต่รสไม่มีแรงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเราจะรู้เลยเอออันนี้มีแรงมีแรงแตะปุ๊บมันมีแรงขึ้นมามีความสดชื่นขึ้นมาเลยเออมีโอชะขึ้นมามีความสดชื่นขึ้นมาจริงๆพระพุทธเจ้าตรัสเลยใครลดกิเลสได้เนี่ยจะประสาทรับรสดี ทานอาหารจะรสชาติดี ไอ้ที่ถูกกันนี่โอ้มันรสชาติดีสดชื่นดีสบายดีมีประโยชน์ดีมันรสชาติรสทิพย์รสทิพย์ อร่อยก็กินอาหารอร่อยอีก รสทิพย์กว่า ใครเข้าถึงอันนี้ก็จะรู้โหรสทิพย์รสทิพย์ พอกินอิ่มพอดีแล้วก็ตัดได้เลยไม่ได้ติด ตัดชุบ โอ้พอดีแล้วถ้าเกินนั้นไปมันจะบื้อๆแล้วมันจะไม่เป็นรสทิพย์แล้วเขาจะบอกด้วยนะถ้าเกินนั้นไปปุ๊บเออเสียแล้วรสทิพย์หายไปแล้วรสรสอร่อยทิพย์นี่หายไปแล้ว นะรสสดชื่นมีชีวิตชีวาอะไรต่างๆมันจะหายไปแล้วมันจะบื้อๆบื้อๆแล้วมันไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว นะ นี่อาจารย์อธิบายสภาวะละเอียดนะเนี่ย <laughs> ใครมีก็จะพอเข้าใจใครไม่มีก็ อาจารย์พูดอะไรนะคะ อาจารย์พูดอะไรนะครับ โอ้ยอาจารย์ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะ ทำท่าเข้าใจเอากันแล้วกัน นะ <laughs> นะเนี่ยมันจะอ่านออกเลยว่าความพอดีอยู่ตรงนี้ เกินนี้ไปมันชักจะไม่ค่อยสบายไม่ค่อยสดชื่นไม่ค่อยมีโอชะไม่ค่อยมีชีวิตชีวาแล้วเขาจะบอกกันนะอันนี้ไม่ค่อยมีชีวิตชีวาแล้วไม่ค่อยดีไม่ค่อยสดชื่นแล้วเขาจะบอกปุ๊บบอกแล้วก็หยุดได้ปัก พอดีเลย นี่คือมัตตัญญุตาเราจะเป็นคนประมาณได้ดี ในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง นี่รู้ประมาณ ต้องรู้จักอ่านวิวาทะอวิวาทะ ถ้ามันวิวาทะนั่นน่ะ มันไม่สบาย มันปิดกั้นเกินฝืดฟื้นเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกินเสี่ยงเกินปัญหามากเกินคือวิวาทะ ส่วนอวิวาทะก็เส้นทางโปร่งโล่งหรือติดขัดบ้างแต่ยังลุยไปได้นั่นแหละ นั่นแหละไม่วิวาทแล้ว <coughs> อ่านออก กาลันกาลัญญุตากาละ เป็นผู้รู้เวลาอันควร กาลัญญุตาก็รู้เวลาอันควร นะ ว่ากาละนั้นน่ะมันควรจะทำอะไรจึงจะเหมาะควร แต่ละกาละแต่ละกาละนี่มันไม่เหมือนกันนะเวลาผ่านไปสภาพสังคมสิ่งแวดล้อมต่างๆมันเปลี่ยนไป นะเวลาผ่านไปสภาพ บุคคลสังคมสิ่งแวดล้อมองค์ประกอบต่างๆมันเปลี่ยนไปมาคนละยุคอย่างนี้เป็นต้นกาละเออยุคก่อนเนี่ยถ้าเป็นเหตุการณ์อย่างนี้ต้องทำอย่างนี้แต่ถ้ายุคนี้มันไม่ใช่นะเหตุการณ์อย่างนี้ต้องไปอย่างนี้อย่างนี้เป็นต้นนะคือมันแต่ละยุคแต่ละสมัยนี่ก็จะต้องรู้ รู้องค์ประกอบของแต่ละยุคแต่ละสมัยคำว่ากาลัญญุตา รู้องค์ประกอบของแต่ละยุคแต่ละสมัยว่ามันไม่เหมือนกันจะต้องปรับตัวเองให้ให้เข้ากับยุคกับสมัย ยุคนั้นสมัยนั้นเราจะปรับตัวอย่างไรจึงจะเป็นประโยชน์ที่สุด นะจึงจะเป็นประโยชน์ที่สุดต่อตนเองต่อผู้อื่นต้องรู้จักกาละอันนี้เป็นยุคหรือวินาทีต่อวินาทีต้องพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยน ทุกอย่างไม่เที่ยง อย่ายึดมั่นถือมั่น ต้องพร้อมรับพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนตลอดเวลา กาลัญญุตาเนี่ยต้องเป็นคนแววไวมุทุ มุทุแววไว ทุกเสี้ยววินาทีทุกอย่างไม่เที่ยง อย่ายึดมั่นถือมั่น ต้องพร้อมรับพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนตลอดเวลา ต้องเร็วแววไวพร้อมปรับให้มันเป็นประโยชน์ที่สุดต่อตนเองต่อผู้อื่น นะ แล้วตอนนี้พูดกันรู้เรื่อง อีกวินาทีหนึ่งอาจจะได้เรื่องก็ได้นะ นะ ตอนนี้พูดกันรู้เรื่องนะ อีกวินาทีต่อไปเป็นเรื่อง <laughs> นะอย่างนี้เป็นต้นนะต้องแววไวนะมันเป็นเรื่องปุ๊บรีบหยุดนะไม่ใช่โอ้ยไปยึดมั่นถือมั่นเอ้ยวินาทีที่แล้วยังคุยได้อยู่เลย เอ้ยนั่นมันวินาทีที่แล้ว แต่วินาทีต่อมานี่มันวินาทีนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องแล้วนะ มันต้องพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนนะพูดไม่ได้ต้องรีบหยุดนะจะบอกให้นี่กาลัญญุตา <laughs> พร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนเอ้าอีกวินาทีต่อไปอีกเอ้ามันพูดได้ก็พร้อมปรับมาพูดอย่างนี้เป็นต้นเพราะมันต้องโอ้โหพร้อมปรับเปลี่ยนตลอดเวลาเลย นะ อ้าวข้อที่หกปริสัญญุตาปริแปลว่ารอบๆนะสัญญูสัญญานี่แหละหมายรู้ให้ได้นะไอ้รอบๆเนี่ยนะ นะมันมีอะไรบ้างเป็นผู้รู้หมู่คนและสิ่งแวดล้อมนะอันนี้ต้องเติมคำว่าสิ่งแวดล้อมเข้าไปด้วยนะถ้าจะให้สมบูรณ์เอา ตรงนี้ เป็นผู้รู้หมู่คนและ เป็นผู้รู้หมู่คนและสิ่งแวดล้อมปริสัญญู ปริมันแปลว่ารอบๆไงหมู่คนทั้งหมดที่เราเกี่ยวข้องอะนะหมู่คนที่เราเกี่ยวข้องเป็นยังไง นะหมู่คนที่เราเกี่ยวข้องมีคุณสมบัติอย่างไร เขาเคารพศรัทธาเรื่องอะไรเขาชื่นชอบเรื่องอะไรเขามีความสามารถอะไรแค่ไหนมีอุปกรณ์อะไรแค่ไหนมีองค์ประกอบอะไรแค่ไหนก็ต้องรู้หมู่คนแล้วก็สิ่งแวดล้อมตอนนั้นเป็นอย่างไร นะสภาพสภาพภูมิประเทศภูมิอากาศต่างๆสิ่งแวดล้อมต่างๆเป็นอย่างไรบ้างเพื่อจะประมาณการกระทำให้พอเหมาะ นะ ปุคโรปรัญญูตา นะปุก ปุคละปโรปรัญญูนะเป็นผู้รู้บุคคล ก็รู้บุคคล เฉพาะตัวบุคคลล่ะที่เราจะเกี่ยวข้องจะดำเนินการจะช่วยเหลือให้เกิดประโยชน์เนี่ยเฉพาะคนนั้นเนี่ยเขามีจริตนิสัยอย่างไร นะ มีจริตนิสัยอย่างไรมีองค์ประกอบอย่างไรมีฐานะทางสังคมอย่างไรมีฐานจิตอย่างไรอะไรต่างๆนะเออมีจริตนิสัยอย่างไรมีฐานจิตอย่างไรมี องค์ประกอบอย่างไรมีฐานะทางสังคมอย่างไรมีอุปกรณ์อะไรอะไรแค่ไหนอย่างไรก็ต้องรู้บุคคล ทั้งหมดนี่แหละเอามาประมาณมัตตัญญุตาเอามาประมาณให้มันพอเหมาะ ถ้าพอเหมาะปุ๊บมันจะสบายใจสบายกายแล้วก็สบายเหตุการณ์ถ้าไม่พอเหมาะเป็นไงมันจะไม่สบายใจไม่สบายกายไม่สบายเหตุการณ์มันจะเป็นอย่างนั้นนะ มันจะอสปายะไม่สบายแต่ถ้ามันเหมาะมันจะสปายะมันจะเหมาะควรเลย นะนี่